สวัสดีจ้าพี่น้อง พาโอลีมาปั่นจักรยาน เมืองวินเทอร์เบกเมืองนี้เป็นมาแหละโอลี
Er bremst, der fährt gar nicht durch.
เมืองนี้เป็นเมืองที่ มีกีฬามากที่สุดจ้ะ นี่เป็นสนามปั่นจักรยานที่ใหญ่ที่สุดในเยอรมัน เนาะอยู่นี่มีทุกอย่างจ้ะ มีกีฬาทุกอย่างถ้าใครอยากมาต้องมาที่นี่จ้ะ หน้าหนาวก็เป็นเล่นหิมะเนาะ หน้าร้อนก็มีกิจกรรมหลายอย่างจ้ะ นี่ก็ใช่นี่ ข้างบนนู่นก็ใช่ เนาะ ตรงนี้เล่นฟรีจ้ะ เล่นฟรีแต่ถ้าใครจะขึ้น เขาเรียกอะไรกระเช้าเนาะขึ้นไปเอาจักรยานขึ้นไปด้วยนั่นเสียค่ากระเช้าขึ้นไปจ้ะ แล้วก็
เช่าหมวกกันน็อกด้วยจ้ะ
เช่าหมวกกันน็อกกับแพงหน่อยเนาะกระเช้าที่ใส่หลังใส่ขาใส่แขนแต่อุลีมีเช่ามาลองเฉยๆจ้ะวันนี้ ฝนมันตกแต่เช้าเนาะ ฝนตกจ้ะ เพิ่งหยุด ด้วยไอ้วิวสวยเห็นไหมพี่น้อง มันก็เข้าปลูกไว้เลยเนาะต้นสน ก็ต้นไม้ที่เปลี่ยนสีต้นสนไม่เปลี่ยนนะต้นสนเป็นสีเขียวเนาะ ตรงนู้นมีอาหาร กาแฟปะ กาแฟ trinken ดูเขาสกปรกกันด้วย <laughs> สงสัยเขาเล่นตั้งแต่ตอนที่ฝนตกอยู่ <laughs> ไม่กลับบ้าน เดี๋ยวเราดูโอลี่อีกรอบหนึ่งแล้วเราก็หยุดคลิปไปก่อนเนาะ อะไรโอลี่รอบที่สองรอบที่สองแล้วเนาะนี่รอบที่สามเนาะ เดี๋ยวเราไปถ่ายจุดอื่นด้วยจ้ะ ไปเราไปดูตรงนู้นกันเลยตรงไอ้ โอลิเปลี่ยนถนน ตรงนั้นทางเอียง <laughs> คนไม่หลายเนาะวันนี้เนาะ
Dreckig hinten?
<laughs> โอลิกว่าทกกระปก
10 kleine Tröpfchen. Ach, das muss ich noch.
โอ้
Verbessern.
โอ้ยังไม่ทกกระปกกันไป
Wir gehen Kaffee trinken.
นั่นโอลีลองทางเอียงนะมาเลยนะเขาลองอีกทางใหม่นะ นะ มันไม่ใช่ทาง เล็กหน่อยใหญ่เว้ยนะเขาไม่สนุกเขาบอกว่าทางมันเป็น ขี้โคลนแล้วก็เป็นทางเล็กหน่อย เนาะเขาอยากไปไอที่ผจญภัยมากกว่านี้นะพี่โนจะไปแหละเดี๋ยว ว่าถ่ายให้ดูอีกรอบนะจ๊ะ ตรงนี้ก็มาได้แต่ไม่มีใครมาเนาะโอลีเนาะนี่ นี่
เห็นหรือเปล่าตรงนั้นต้องไปตรงนั้นที่ลง
ไหน เออเออ เออ ยากเนาะ โอ้ยดื้อกันแทะเด็กน้อย เขาไปสตาร์ทจากนู่นกัน เออ แล้วเขาก็จะมาตรงนี้คอยดู คอยดูเขาจะมาแหละ <laughs> เขาจะมาแหละ โอ้ถ้าอากาศดีๆนี่เนาะโอลี สงสัยเยอะใหญ่เนาะ ว้าย <laughs> โอ้เก่งแท้ เก่งแท้โอ้ ไป
Oh, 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 oh.
โอ้ยเบรกมันเบรก โอ้ยล้มล้มโอ้ยล้ม <laughs> คนนั้นเบรก
Da hat er Schiss gehabt.
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้รถแพงนะรถแพง <laughs> ห่วงรถมากกว่าคน
Aber sind hier Kameras oder irgendwas? Weil das Ding hier wird eigentlich überwacht.
ตรงนั้นก็ยังไม่มีคนไปน่ะน่ะยังไม่เห็นโอ้ยสองสองเออสองต่อเลย
Oh, der ist weit geflogen da.
เออข้ามสองต่อไปเลย มันมีหลายหลายนั่นโอลิเนาะ เราจะไปทางไหนก็ได้มีหลายทางโอ้เขาทำฉลาดเนาะ โอ้วิวก็สวยนู่นน่ะ
Hier runter, das ist gar nicht mal so schlimm.
เออ
Aber hier nicht.
ตรงนี้ไม่มีใคร กล้า
Da würde ich machen.
ปั่นจักรยาน พอลงไปปุ๊บก็โค้งขึ้นเลยใช่ไหม ยังเลยไม่มีใครกล้ามันยังไม่เก่งพอ <laughs> เขาคิดว่าเป็นที่ให้เราขึ้นมาดูเขานั่นนี่ไม่ใช่ เป็นที่มาปั่นจักรยานเขาโอ้นี่ไงรอยจักรยานมาทำพังเต็มเลย วันนี้อากาศไม่ดีเล็กหน่อยเลยไม่ไหลเนาะ เมื่อวานแล้วมันเต็ม โอลิ จักรยานโอลิโอลิไม่กล้าปั่นแล้วดู ถ้าอากาศดีๆนี่เนาะเล็กหน่อยหลายโอ้ย นี่มัน อากาศมันไม่ดี อ๋อดูเขาสกปรกกันดู น้องเสียค่าขึ้นไปดูนะพี่น้องขึ้นไปดูวิวแถวนี่ เนาะไป Ja? Nein, danke. เอาเลยเอา Ticket ใส่ตรงนั้น
Genau.
<laughs> Tschüss, Uli.
Hast deinen Rucksack vergessen?
<laughs>
Kaffee schmeckt.
มินิกอล์ฟก็มีหนูมินิกอล์ฟ มินิกอล์ฟ เดี๋ยวเราไปรอถ่ายโอลีข้างล่างดีกว่า รอโอลีไหนรอโอลี <laughs> เดี๋ยวมาทางนู้น โอ้มาแล้ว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 ถ่ายไม่ทันโอ้ยเร็วแท้โอ้ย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 
Her, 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 her.
สู้ฉันเน้น <laughs> เอสู้ฉันเน้นเบรก โอลี โอลีสนุกไปอีกแล้วพี่น้อง
Oh, ich fahren aber auch schnell.
โอ
Mit Kind.
้ <laughs> เราค่อยดูโอลีพี่น้อง โอลีมาเร็วไม่ได้ดอกเพราะว่ามีคนข้างหน้ามีแต่เด็กหน่อย นะ <laughs> ไอ้เด็กหน่อยอยู่ข้างหน้าคนหนึ่งเลยไม่สนุกเลยทีนี้ตอนแรกว่าสนุก <laughs> โอลี เขาไปดูว่าเขามาเท่าไรที่นี่ <laughs> โอลีมาเท่าไร เท่าไร